ต้องขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าจะจัดเตรียมเรานะคะพระเจ้าสร้างผู้หญิงให้มี หลายหน้าที่หลายบทบาทที่เราเรียนมาที่ผ่านมา เราเรียนเรื่องของการเป็นภรรยาบทสรุปของการเป็นภรรยาคือการยอมการให้เกียรติสามีการที่เราเป็นผู้สนับสนุน เป็นผู้ช่วยสามีนะคะเราจะไม่ทำเกินหน้าที่หรือไม่เกินอันนี้เราเรียนรายละเอียดมาพอสมควรแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็มีอีกบทบาทหนึ่งก็คือคำว่าแม่นะคะแม่นี่เป็นหัวใจแห่งการเจิม พระเจ้าทรงเจิมหัวใจแม่ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่สวยงามเท่ากับความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกเพราะว่าพระเจ้าทรงใส่หัวใจของความเป็นแม่นี้เป็นหัวใจเหมือนพระเจ้าพระเจ้ารักเราเช่นไร แม่ที่มีการเจิมจริงๆก็จะรักลูกแบบนั้นเช่นกันนะคะพี่น้องค่ะ พระเจ้าเจิมผู้หญิงให้เป็นแม่เพื่อทำหน้าที่อันอยู่ในการทบทวนอยู่นะคะพี่น้องของอาทิตย์ที่แล้ว ให้ทำหน้าที่อันที่หนึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดและกำหนดลูกทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณส่วนพ่อนั้นมีหน้าที่ปกป้อง และนำทิศทางให้กับครอบครัวอันนี้คือหน้าที่ที่หลักๆที่ชัดๆที่พระเจ้าทรงใส่เข้าไปในความเป็นแม่และความเป็นพ่อนะคะอันที่สองก็คือพระเจ้าทรงใช้ท้องของแม่ปั้นถักทอลูก ออกมานะคะพี่น้องพระเจ้าทรงปั้นทรงถักทอร่วมกับแม่โดยใช้ท้องของแม่ในการสร้างเด็กคนหนึ่งออกมาพี่น้องจะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่เราเกิดมาเป็นยุ้ยเป็นแอปเปิลเป็นตัวแม่เป็นตัวครูอุไลเพราะพระเจ้าทรงตั้งใจร่วมมือกับผู้หญิงร่วมมือกับสตรีร่วมมือกับความเป็นแม่นะคะสร้างเด็กออกมานะคะขอบคุณพระเจ้า ให้เรามั่นใจในการที่เราเป็นเราเพราะว่าพระเจ้าทรงตั้งใจ มนุษย์ตั้งใจก็แค่ระดับมนุษย์แต่ถ้าพระเจ้าตั้งใจให้คุณฟ้าสวยกว่าเดิมเยอะมากเลย ไม่เหมือนเดิมเลย แสดงว่าสันติสุขเต็มล้นใช่ไหมคะ ขอบคุณพระเจ้า อันที่สามนะคะแม่มีหน้าที่อยู่เคียงข้างลูกเสมอไม่ทอดทิ้งลูกแม่ความเป็นแม่คือต้องเป็นฝ่ายที่เข้าใจลูก เป็นฝ่ายที่เข้าใจลูกพี่น้องฟังดูมันดูธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ธรรมดาพี่น้องลองเจาะลึกลงไปเข้าใจลูก การเข้าใจลูกเป็นการแสดงท่าทีที่รักและเมตตา สมมุติว่าวันนี้ลูกจะกินอะไรแต่ลูกมีท่าทีที่ไม่ตอบสนอง ถ้าหัวใจแม่ที่มีการเจิมจริงๆเราจะเกิดความเข้าใจเราจะไม่รู้สึกนะคะพี่น้องเราจะไม่รู้สึกต่อว่าหรือรู้สึกโกรธลูกหรือรู้สึกตำหนิลูกในกริยาท่าทาง อันนี้คือหัวใจแห่งการเจิมแต่เราเป็นยังไงพี่น้อง ไม่ตอบไลน์เราก็รู้สึกน้อยใจไม่เข้าใจแม่ใช่ไหมลูกถามว่าจะกินอะไรก็ไม่บอกแม่ก็รู้สึกว่าแม่น้อยใจไม่เข้าใจแม่แม่จะดูแลเห็นไหมอันนี้มันเป็นระดับมนุษย์ แต่ถ้าเป็นแม่ที่มีหัวใจแห่งการเจิมเราจะเข้าใจลูก ลูกจะแสดงยังไงก็ตาม จะรัก รักเหมือนโยเอลวิ่งไปวิ่งมากิ้งไปกิ้งมาเราไม่ถือโทษเขาเลยแต่ทำไมพอลูกเราโตขึ้นเวลาเขาทำอะไรเราจะมองว่าถูกหรือผิด เราจะตัดสินลูกว่าลูกถูกหรือผิดเพราะเรามองด้วยสายตาว่าเขาโตยิ่งการปฏิบัติต่อแม่เขาจะปฏิบัติตามลักษณะความเป็นลูกคือเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างเรียกร้องความเข้าใจเรียกร้องความรักเรียกร้องความสนใจคือมันเป็นหน้าที่ของแม่อันนั้นคือความรู้สึกของลูกนะคะพี่น้อง เวลาเราคุยกับลูกเขาจะทำหน้าแบบงองอ ทำหน้าแบบเงาเงาอ่ะพี่น้อง ทำหน้าแบบไม่อยากตอบเรา แล้วก็เอียงข้างใส่เราอะไรเงี้ย คนเป็นแม่จะต้องเข้าใจเขาเด็กแล้วเรายังรักเขา แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทำไมทำแบบนี้ทำไม่ถูกนะแบบนี้ แล้วเราเกิดอารมณ์ความรู้สึกอันนั้นคือเป็นความรักความเป็นแม่ในระดับมนุษย์ เพราะฉะนั้นความเป็นแม่นั้นยิ่งใหญ่นะคะพี่น้องขอการเจิม ไม่ใช่ว่าเราทำหน้าที่เป็นแม่ปุ๊บแล้วเราจะมีหัวใจโดยอัตโนมัติเราต้องขอพระเจ้าเช่นกันที่เราจะมีความรักที่มันยิ่งใหญ่ที่เราจะสามารถเข้าใจลูกได้ทุกกรณีนะคะไม่มีเงื่อนไขกับลูกแต่เอาจริงๆเรามีเงื่อนไขกับลูกนะคะใช่ไหมคะคุณไรเรายังมีเงื่อนไขไม่ได้นะลูกตรงนี้ไม่ได้นะลูกต้องแบบนี้สิลูกทำไมแม่โทรไปทำไมไม่รับสาย2 วันแล้วทำไมไม่รับสาย <laughs> พี่น้องพอเข้าใจเหตุการณ์เนาะค่ะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเราแบบไม่มีเงื่อนไขแม้ว่าเราจะทำถูกทำผิดพระองค์ก็ยังรักเราเหมือนเดิม เราจะเรียกหาพระองค์ตอนตี 2ตี 3ตี 4พระองค์ก็ยังพ่ออยู่นี่ลูกนะพระองค์สำแดงให้โอบกอดเราพระองค์สำแดงความรักให้กับเราในขณะที่เราเรียกพระองค์ และพระองค์ไม่มีเวลาฉะนั้นคนเป็นแม่ก็จะไม่มีเวลากับลูกเช่นกันไม่ได้หมายความว่าคุยกับแม่ได้แค่8 โมงถึง 16 นาฬิกานะคะนอกนั้นเป็นเวลาของแม่ห้ามโทรมันไม่ได้มีแบบนั้นซึ่งลูกสามารถเข้ามาหาเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอันนั้นเป็นลักษณะของลูกกับแม่นะคะพี่น้องอันที่4นะคะ เป็นผู้ที่ปกป้องเลี้ยงดูลูกนะคะเลี้ยงดูทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณนะคะเป็นหน้าที่ของแม่แม่หาอาหารค่ะดูแลด้านร่างกายของเขาดีที่สุด ลึกกว่านั้นดูเรื่องด้านจิตใจ ลึกไปกว่านั้นแม่ที่มีการเจิมเราดูแลด้าน วิญญาณ เราจะดูลูกออกเข้าไปเป็นส่วนกับลูกในการช่วยในการกู้เขาขึ้นมาให้อยู่ในสภาวะปกติ เลี้ยงดู ด้านจิตใจและด้านจิตวิญญาณ คุณพระเจ้านะคะ ต่อไปนะคะ ประการที่ 1.5 นะคะ ใน1พงกษัตริย์บทที่ 3 ข้อ 16 ถึงข้อ 28 ข้าพเจ้าจะอ่านเป็นบางช่วงนะคะ ให้พี่น้องได้ดูตาม แล้วหญิงโสเภณี2คนมาเฝ้าพระราชา และยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ หญิงคนหนึ่งทูลว่าเจ้านายของข้าพระบาท ข้าพระบาทและผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน และข้าพระบาทก็คลอดบุตรคนหนึ่ง ขณะที่นางอยู่ในบ้าน เมื่อข้าพระบาทคลอดบุตรได้3วันแล้ว หญิงคนนี้คลอดบุตรด้วย และข้าพระบาททั้งสองอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครอยู่กับพวกข้าพระบาทในบ้านนั้น ข้าพระบาททั้งสองเท่านั้นอยู่ในบ้านนั้น แล้วบุตรของหญิงคนนี้ได้ตายในเวลากลางคืน เพราะนางนอนทับ พอเที่ยงคืนนางลุกขึ้นและเอาบุตรของข้าพระบาทไปจากข้างกายข้าพระบาท ขณะที่สาวใช้ของฝ่าพระบาทนอนหลับอยู่ และวางเขาไว้ในอกของนาง และนางเอาบุตรของนางที่ตายแล้วนั้น ไว้ในอกของข้าพระบาท เมื่อข้าพระบาทตื่นขึ้น ในตอนเช้าเพื่อให้บุตรของข้าพระบาทกินนม นี่แน่เขาตายแล้ว แต่เมื่อข้าพระบาทพินิจดูในตอนเช้า ดูสิ เด็กนั้นไม่ใช่บุตรที่ข้าพระบาทได้คลอดออกมา แต่หญิงอีกคนหนึ่งพูดว่า ไม่ใช่เด็กที่มีชีวิตเป็นลูกของข้า ส่วนเด็กที่ตายเป็นของเจ้า หญิงคนที่หนึ่งพูดว่า ไม่ใช่ เด็กที่ตายเป็นของเจ้า และเด็กที่มีชีวิตเป็นของข้า เขาทั้งสองพูดเถียงกันดังนี้ต่อพระพักตร์พระราชา และพระราชาตรัสว่าจงเอาดาบมาให้เราเล่มหนึ่ง พวกเขาจึงเอาดาบมาไว้ต่อพระพักตร์พระราชา และพระราชาตรัสว่าจงแบ่งเด็กที่มีชีวิตนั้นออกเป็นสองท่อน ให้หญิงคนหนึ่งครึ่งหนึ่ง และอีกคนหนึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วหญิงคนที่บุตรของตนยังมีชีวิตอยู่นั้นทูลพระราชา เพราะว่าจิตใจของนางสงสารบุตรของนาง นางจึงกลับทูลว่าเจ้านายของข้าพระบาทได้โปรดเด็กที่มีชีวิตนั้น ให้เธอไปอย่าฆ่าเขาเลย แต่หญิงอีกคนหนึ่งว่าอย่าให้เด็กนั้นเป็นของข้าหรือของเจ้า ขอแบ่งเถิดเพคะ แล้วพระราชาตรัสตอบว่าจงให้เด็กที่มีชีวิตนั้นแก่หญิงคนแรก อย่าฆ่าเด็กเลย นางเป็นแม่ของเด็กนะคะ มีหญิงสองคนที่ไปฟ้องต่อพระราชาในเรื่องของลูก ซึ่งทั้งสองมีลูกทั้งสองคนค่ะ อีกคนนึงนอนทับลูกตายนะคะ ก็เลยมาขโมยกับอีกหญิงคนหนึ่ง แล้วทั้งสองก็เลยไปพิพาทกันให้พระราชาเป็นผู้ตัดสิน และพระราชาก็ทรงพระสติปัญญานะคะ ทรงตัดสินโดยการที่จะ แต่คนที่เป็นแม่เห็นไหมคะพี่น้อง คนที่เป็นแม่ยอมเสียสละนะคะ ประการที่ 1.5 เป็นผู้เสียสละถึงแม้เจ็บปวดและรับโทษ ยอมทำยังไงก็ได้ที่ลูกฉันจะไม่ตาย ถ้าอย่างนั้นคุณเอาไปเลยนะคะ แต่คนที่ไม่ใช่แม่ที่แท้จริงยังยืนยัน คิดว่าตัวเองถูกผ่าครึ่งเลยแล้วก็แบ่งกันเลยนะคะ ซึ่งหัวใจมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราอาจจะไม่ถึงจุดนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วความเป็นแม่ของทุกคนข้าพเจ้าเชื่อว่า พอถึงจุดจุดหนึ่งเราพร้อมที่จะแลกชีวิตเพื่อลูกใช่ไหมคะพี่น้อง เชื่อว่าพี่น้องทำได้เนาะ ข้าพเจ้าก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผู้หญิงจะมีการเจิมในระดับแค่เป็นแม่โดยธรรมชาติ หรือเป็นการเจิมในระดับที่เป็นการเจิมที่เป็นหัวใจของพระเจ้าจริงๆ ความเป็นผู้หญิงก็คือยังดีกว่า เขายังทำหน้าที่ความเป็นแม่ อย่างน้อยเขาไม่ทิ้งลูก ไม่เหมือนผู้ชาย ผู้ชายนี่บางคนนะคะพี่น้อง ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ผู้ชายก็ไม่ต้องรู้สึกผิด <laughs> ยอมที่จะปฏิเสธลูกปฏิเสธครอบครัวเพื่อความสุขส่วนตัว และยิ่งยุคทุกวันนี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ดูข่าวพี่น้องจะเห็นผู้ชายที่ไม่ทำงาน เสพยา และผู้หญิงเลี้ยงแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เยอะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ได้ข้อคิดตรงที่ว่าความเป็นผู้หญิงต่อให้ลำบากยังไงก็ตาม ต่อให้ต้องตายเขาก็จะไม่มีวันทิ้งลูกของตัวเอง เป็นผู้เสียสละถึงแม้ต้องเจ็บปวดและรับโทษ แต่ถ้าความเป็นแม่ ในรุ่นของเราในยุคของเรา ซึ่งขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าให้เราได้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะเป็นแม่ที่มีหัวใจที่มีการเจิม หัวใจที่มีการเจิมก็คือหัวใจที่เป็นเหมือนพระเยซู นะคะ ประการต่อไป 2 ทิโมธี บทที่ 1 ข้อ 3 ถึง 5 นะคะ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าผู้ที่ข้าพเจ้ารับใช้ด้วยมโนธรรมอันบริสุทธิ์ เช่นบรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้าระลึกถึงท่านเสมอในการทูลวิงวอนทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่าน ข้าพเจ้าก็อยากจะพบท่าน ซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน ซึ่งเป็นความเชื่อที่โลอิสยายของท่านมีเป็นคนแรกแล้วมีในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าอยู่ในตัวท่านด้วยนะคะ อันนี้เป็นจดหมายของเปาโลที่เขียนมาถึงทิโมธีนะคะ ทิโมธีนี่ ถูกแม่และยายสั่งสอน ประการที่ 1.6 เป็นผู้ที่อบรมสั่งสอน เป็นคนที่ใช้การได้ แม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอน จนเป็นที่ใช้การได้ พี่น้องลองนึกถึงภาพเดิมๆของเรา การสอนของเรามันปนด้วยอะไร บางครั้งเราสอนลูก เราปนด้วยความไม่ได้ดังใจ เราปนด้วยความโมโห ใช่ไหมคะ ดูดีๆนะคะพี่น้อง มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ แม้กระทั่งตัวข้าพเจ้า บางครั้งเราเตือนเขาหรือสอนเขาอะไรก็ มันจะปนด้วยอารมณ์ แต่ถ้ามีการเจิมนะพี่น้อง เราจะสามารถสอนเขา อบรมเขา พูดความจริง ยืนหยัดความจริงด้วยภายในที่บริสุทธิ์ ที่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการสอนเมื่อก่อนที่เราไม่เข้าใจ มันจะเป็นการสอนแบบ มันแบบนี้นะ กอไก่มันต้อง มีปากแหลมๆนะ เขียนให้ได้สิ เขียนให้ได้สิ ก็คือมันใส่อารมณ์ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่การสอนที่มีการเจิม ไหนดูสิ ลากเส้นยังไง แล้วมันต้อง มีปากแหลมๆยังไง คืออารมณ์เราต้องเปลี่ยน ความรู้สึกเราต้องเปลี่ยนนะคะ พี่น้อง กล้าพูดความจริง เมื่อก่อนพูดความจริงเพราะโมโห ก็เลยพูดความจริง ถูกไหมคะ แต่การพูดความจริงที่เป็นความจริง ความจริงในที่นี้เป็นสองประเด็นนะคะพี่น้องความจริงในโลกนี้คือสีขาวก็คือสีขาวสีดำก็คือสีดำทำแบบนี้แบบนี้ผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้อันนี้คือความจริงในโลกนี้แต่ถ้าเป็นความจริงในเรื่องราวของสวรรค์ความจริงคือข่าวประเสริฐความจริงคือเรื่องราวบนสวรรค์ ยืนหยัดในเรื่องของความจริงในเรื่องสวรรค์ ใส่ข้อมูลฝึกฝนเขาอบรมเขาตักเตือนเขาด้วยหัวใจที่ฉะนั้นรูปแบบความเป็นแม่เวลาเราจะพูดอะไรก็ตาม เราต้องดูโหมดอารมณ์ดูโหมดท่าทีว่าสิ่งที่กำลังจะพูด มันเป็นการสอน เป็นการสอนที่มาจากพระเจ้าไหมเป็นหัวใจที่เป็นหัวใจแห่งการเจิมไหม ขอบคุณพระเจ้าเนาะอันนี้คือบทเรียนในเรื่องของการเป็นแม่ ที่มีหัวใจแห่งการเจิมนะคะโดยสรุปแล้วแม่นี่ก็คือโดยธรรมชาติเราก็มีสัญชาตญาณความเป็นแม่อยู่แล้วเราก็รักลูกแต่บางครั้งการรักลูกในรูปแบบที่ข้าพเจ้ายกตัวอย่างครอบครัวที่ชาวโลกที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็รักลูกแบบมนุษย์คนบาปบางครั้งการกระทำของเขามันก็คือทำลายลูก ทำลายลูกโดยไม่รู้ตัวที่เห็นในข่าวหรือข้างบ้านหรืออะไรก็ตาม การเลี้ยงลูกเป็นความรักของแม่ก็จริงแต่ว่ามันแม่ที่เป็นความบาปแล้วก็แสดงกับลูก มีค่อนข้าง 80-90% ที่พ่อแม่ลูกมาซื้อของที่ร้านพอซื้อของเสร็จได้จ่ายเงินเสร็จแม่หรือพ่อก็จะพูดว่าเนี่ยเห็นไหมนี่ หมดแล้วนะนี่ 2,000 นะนี่เห็นไหมนี่คนเดียววันเนี้ย 2,000 นะ 2,000 แล้วนะนี่ ข้าพเจ้าฟังแล้วข้าพเจ้าเข้าใจในภาพฝ่ายวิญญาณข้าพเจ้าสงสารเด็กเพราะเด็กถูกอะไรคะพี่น้องถูกต่อคือเขาจะรู้สึกผิดทันทีเลย เขาจะรู้สึกเป็นความผิดของลูกแล้วเขาจะกลายเป็นคนที่ฟ้องผิดตลอดนะคะพี่น้องมันใส่ตรงนั้นเข้าไป คนเป็นแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันก็เป็นธรรมชาติความเป็นแม่ที่ เขาก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรเมื่อวานก็เหมือนกันเมื่อวานคนลาวมาซื้อของซึ่งตอนนี้บาทหนึ่งของไทยเท่ากับ700กีบเขาซื้อของหมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาทหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ แต่เขาพูดกับลูกเขาว่า2 ล้านนะเนี่ย หมดละ2 ล้านเนี่ยคนเดียวค่ะ2 ล้านกีบค่ะ เด็กทุกครั้งเลยที่พ่อแม่พูดแบบนี้ข้าพเจ้าจะเห็นบุคลิกของเด็กเด็กจะรู้สึกตัวเล็กตัวลีบแล้วก็ข้าพเจ้ารู้เลยว่าเขากำลังฟ้องผิดเขากำลังรู้สึกผิดว่าเขาเป็นต้นเหตุให้พ่อแม่ไม่มีความสุขพี่น้องวิญญาณตรงนี้มันถูกใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วเขาเติบโตขึ้นเขาจะบุคลิกเขาจะเป็นยังไงค่ะ มันไม่ใช่แค่เก็บกดมันถูกทำลายเลยเขาจะกลายเป็นเด็กไม่มีความมั่นใจในตัวเองทำอะไรก็จะโทษแต่ตัวเองโทษแต่ตัวเองเห็นไหมคะพี่น้องบางครั้งที่ทำอะไรผิดเห็นไหมมันจะมีวิญญาณหนึ่งที่มันชี้หน้าเราว่าเราไม่ดีพอว่าเราเป็นต้นเหตุว่าเราผิดมันเป็นวิญญาณแห่งการชี้หน้าเป็นวิญญาณตัวนี้แหละที่มันบางครั้งมันยังอยู่ในตัวเราอยู่นะเพราะว่าตอนที่เราโตเราไม่รู้ว่าเราเจอพ่อแม่เราได้พูดคำนี้ด้วยหรือเปล่า พ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจลึกๆรักอยู่แต่รักด้วยความรู้สึกและการกระทำของพ่อแม่ทุกครั้งก็จะมองว่านี่เป็นความรักของแม่ที่รักลูกนะ แต่ถ้าเป็นแม่ที่ไม่มีการเจิมความรักในระดับมนุษย์มันเป็นการรักแบบทำลาย เห็นภาพเนาะ เห็นภาพไหมคะ มันเป็นรักแบบทำลายพอเราคิดเราจะควบคุมลูกทำการบ้านต้องเรียนให้เก่งต้องมีโตขึ้นต้องได้ทำงานและที่สำคัญนะพ่อแม่ที่ เอาลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะพี่น้องอันนี้คือการทำลายเห็นไหมมันมีหลายเรื่องมากเลยมันมีหลาย เรื่องเล็กๆนี่แหละแต่ว่านี่คือการถม การใส่วิญญาณที่ไม่ถูกต้องให้กับลูก ทีนี้เรารู้ความจริงแล้วพี่น้องเราจะกลับไปชดเชยเขา เราจะกลับไปรักเขาด้วยหัวใจที่มีการเจิม กล้าที่จะพูดความจริงความจริงก็คือข่าวประเสริฐของพระเจ้ากล้าที่จะอบรมตักเตือนและสั่งสอน แน่นอนเมื่อก่อนเราสอนเขาแต่เราสอนด้วยความรู้สึก ที่แม่บอกตัวเองว่าแม่รักลูกแม่หวังดีต่อลูกแต่มันเป็นความรู้สึกของมนุษย์แม่ที่เป็นความบาป แต่ตอนนี้เราจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วเราจะเป็นแม่ที่มีหัวใจแห่งการเจิมเราจะเข้าใจลูกทุกจุด <laughs> แต่เชื่อว่าพี่น้องน่าจะเจอคล้ายๆกันแม้ว่าเราจะเข้าไม่ถึงเขาเข้าไม่ถึงโลกของเขาเข้าไม่ถึงเขาแต่ว่าเราจะพยายามที่จะเป็นแม่ที่มีหัวใจที่ไม่มีเงื่อนไขต่อลูกเอเมนไหมคะพี่น้องเพื่อที่จะสั่งสอนแล้วก็อบรมเขาให้เขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์เป็นครูสอนเป็นผู้นมัสการพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าต่อไปก็คืออยู่ที่มือของแม่ ในการที่จะกำหนดลูกว่าจะให้ลูกเป็นอะไร แต่เบื้องต้นแม่ต้องเปลี่ยนก่อนต้องเข้าใจธรรมชาติตัวเองก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมนุษย์แม่ทั่วไป ซึ่งเราจะไม่รู้นะคะพี่น้องเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราไม่รักลูกเราทำลายลูกเราจะไม่รู้เลยนะคะพี่น้อง เพราะเรารู้สึกว่าเรารักแต่การกระทำของเราที่มันทำออกไปที่พูดออกไปที่ประกอบด้วยอารมณ์อันนั้นแหละคือการทำลายลูกที่โดยที่ไม่รู้ตัว แต่ถ้ามีการเจิมเรามีสติปัญญาเพิ่มขึ้นมามันจะทำให้เราปฏิบัติต่อลูกได้แบบ นุ่มนวลต่อให้ลูกแรงมาแต่เรานุ่มนวลสุภาพนุ่มนวลสุภาพกับลูกรักลูกวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน วันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเขาจะไม่เป็นเหมือนเดิม นะคะ ขอบคุณพระเจ้าอยู่ที่หัวใจของแม่เนาะอันนี้คือหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆและพระเจ้าให้ความสำคัญเพราะว่ามีหน้าที่เดียวพี่น้องในโลกนี้ไม่มีความสัมพันธ์อะไรที่งดงามเท่ากับความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก แม่ตายแทนลูกได้แม่ยอมเสียสละเพื่อลูกแม่เป็นผู้ที่ปกป้องลูกและแม่อยากเห็นลูกได้ดีประสบผลสำเร็จ อันนี้คือมันเป็นหัวใจที่ถูกใส่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วพอเรามีไฟมันจะสว่างกว่าเดิมเราจะรู้เคล็ดลับเล็กๆเล็กๆแต่ที่ผ่านมาเราไม่รู้เราใช้ความรู้สึกมันจึงกลายเป็นการทำลายลูกแต่ต่อไปนี้เราจะไม่ทำลายลูกด้วยคำพูดของเราด้วยท่าทีของเราด้วยมือของเราการทำลายลูกไม่ได้แปลว่าไปตีเขานะคะพี่น้องหรือไปด่าเขาเสียหายหายมันแยบยลกว่านั้นผีมันทำได้แยบยลกว่านั้นบางครั้งเรามีอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างแล้วมันไปกระทบกับวิญญาณของเขานั่นแหละคือการทำร้ายลูกบางครั้งเราพูดเรื่องบางเรื่องที่เขาไม่สมควรรับรู้หมายความว่าครอบครัวอาจจะอยู่ในความลำบากหรืออยู่ในภาวะอะไรที่ต้องต่อสู้ไปด้วยกันแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่คือเราต้องเป็นคนที่ถือธงมีความหนักแน่นมั่นคงเก็บทรงให้อยู่ อย่าให้ลูกได้รู้ในเรื่องของปัญหาบางครั้งถ้าเราเผลอพูดไปว่าเนี่ยเขาจะมายึดบ้านแล้วมันมีประโยชน์ไหมถ้าลูกเรารู้พี่น้อง <laughs> เขาจะมายึดรถเราแล้ว มันเป็นการทำลายเห็นไหมการทำลายเนี่ยมันแยบยลมาก เราต้องมีสติปัญญานะคะพี่น้องเรานมัสการพระเจ้าเราตัดสินใจเป็นผู้ใหญ่ทุกวันทุกวันเหมือนอาจารย์หมอพูดนะคะพี่น้องหัวใจของคริสเตียนจริงๆคือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะเปลี่ยนจากความบาปเป็นความบริสุทธิ์นะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงจากจนเป็นรวยอันนั้นแน่นอนมันต้องมีแน่นอนแต่ว่าลึกๆหัวใจลึกๆคือเปลี่ยนจากคนที่ใจร้อนเป็นคนใจเย็นจากคนที่พูดไม่คิดก็เราก็ใคร่ครวญความคิดของเราใคร่ครวญก่อนพูดว่าประโยคที่เราจะพูดนี้ตอนนี้เรารู้สึกยังไง ประโยคที่เราจะพูดตอนนี้มันมีผลดีต่อคนที่ฟังหรือเรามีอะไรแอบแฝงถ้าเราไม่ถามตัวเองเราจะไม่รู้พี่น้องว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ข้างใน พี่น้องลองใช้ชีวิตแบบช้าลงนะพี่น้องจะเห็นตัวตนของตัวเอง เหมือนส่องกระจกเลยจึ้งปึงเลยพี่น้องบางครั้ง <laughs> พี่น้องพอเข้าใจไหมคะถ้าเราช้าลงนะไม่ว่าเราจะพูดอะไรหรือตัดสินใจอะไรก็ตามทำตรงนี้ไปเพื่ออะไร ใครได้ประโยชน์สูงสุด เราจะเห็นเลย ถ้าเราตั้งคำถามเราจะเห็นในใจของเราเห็นวิญญาณของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งคำถามเราจะไม่เห็นวิญญาณแต่ลึกๆเราปรารถนาดีเราเป็นคนดี ในโลกนี้ฉันดีที่สุดฉันเป็นคนดีแต่เอาเข้าจริงๆถ้าเกิดเราถามตัวเองยิบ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 นี่ว่าพูดแบบนี้ทำแบบนี้บางครั้งนะมีคนเข้ามาเขาจะอุ้ยสวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึงพระวิญญาณสะกิดไม่ได้คิดถึงแล้วไปพูดคิดถึงมันเป็นเพื่ออะไรเห็นไหมพี่น้องการรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่ได้รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์เราก็จะไม่ได้เปลี่ยนเพราะถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนเราก็จะไม่ได้เห็นพระคุณ ไม่ได้เห็นฤทธิเดชไม่ได้เห็นความดีงามของสวรรค์เลยเราก็จะอยู่ที่เดิมๆพี่น้องโอเคเราไม่ตกนรกแต่ว่า ชีวิตเราก็อยู่ที่เดิมเราจะไม่อยู่ที่เดิมเอเมนไหมคะพี่น้อง
เอเมน
เราจะช้าลงช้าในการตัดสินใจช้าในการโกรธแต่ไวในการฟัง และไม่ว่าเราจะตัดสินใจอะไรพูดอะไรออกไปเราจะถามตัวเอง ประโยคนี้เราพูดออกไปเรามีเลขเทอะไรไหมเราต้องการผลประโยชน์อะไรไหม ซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เอเมนเอเมนไหมคะพี่น้อง
เอเมน
เราจะเป็นคนใช่ก็คือใช่ไม่ก็คือไม่เพราะว่าเราถูกเจิมเรามีพระวิญญาณที่อยู่ในตัวเรานะคะพี่น้องเราจะบุคลิกเราจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ววิธีคิดวิธีพูดของเราก็จะไม่เป็นเหมือนเดิมข้าพเจ้าเห็นลูกค้าเหมือนกัน ขอบิลหน่อยค่ะพอดีทำหายแค่บอกว่าโอ้ยขอบิลหน่อยค่ะได้ไหมคะขอบิลหน่อยค่ะก็ขอแต่บอกว่าเนี่ยเอาไปใส่กระเป๋าลูกแล้วลูกก็ทำหายพูดเป็นเหตุผลไอ้เราก็ไม่ได้อยากฟังข้าพเจ้านึกถึง พระคำตอนที่พระเจ้าบอกว่าเราอย่าพูด
หลายคำ
มากหลายคำ โอ้พระเจ้าก็สิหนหวยแนวนี้ละเนาะ ข้าพเจ้านั่งแล้วก็ได้บทเรียนในแต่ละวันนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเนาะบทเรียนนี้สอนให้เราแท้ที่จริงให้เรากลับมาดูความเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆความเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆคือเราจะไม่อารมณ์เราจะไม่ได้ร่วมด้วยต่อให้เราไม่พอใจลูกเราอย่าพูดตอนนั้นเราต้องฝึกตัวเองในการที่จะสื่อสารกับลูกเพราะเอาตรงๆนะพี่น้องลูกคือผลผลิตที่สะท้อนตัวตนเราเราจะบอกว่าลูกเป็นยังไงเนี่ยเท่ากับว่าเราว่าตัวเอง ลูกไม่รักดีอะไรอย่างนี้แต่มัน โดนตัวเองนะคะพี่น้อง เห็นไหมพอเราเริ่มมีสติปัญญาเราจะไม่พูดละเราจะน้อมรับทั้งความดีและไม่ดีเราจะน้อมรับทั้งสิ่งที่ลูกเป็นนะคะพี่น้องเพราะว่านั่นคือผลผลิตที่เราทำ โดยที่เราไม่รู้ตัว ต่อให้เขาไม่ดีเขาก็เป็นคนดีที่สุดในสายตาของเราเขาก็เป็นที่หนึ่งในดวงใจของเรา เอเมนไหมคะ แล้วเราจะสร้างผู้รับใช้พระเจ้า หลากหลายตำแหน่งหน้าที่นี่แหละผ่านความเป็นแม่นะคะตัวข้าพเจ้าเอง ก็ได้รับบทเรียนหลายอย่างนะคะได้กลับมาละเอียดกับตัวเองค่ะไม่ได้มองที่เป้าใหญ่ๆว่าไปโบสถ์ไปทำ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 แต่ไม่ได้ดูที่ข้างในการรับใช้รับใช้รับใช้ให้ให้ให้รักรักรักแต่ไม่ได้ดูที่ข้างใน ฉะนั้นเริ่มต้นที่เราดูเล็กๆที่ข้างในของเรานะคะพี่น้องตั้งคำถามกับตัวเองคุยกับตัวเองเลยใครจะว่าเราบ้าก็ช่างบ้าแล้วมีสันติสุขบ้าแล้วมีความรอดเราก็ยอมให้คนอื่นมองว่าเราบ้าละกันเนาะขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับพระพรนะคะแล้วก็กลับไปเป็นแม่ที่มีความอดทนสูงกว่าเดิมนะคะกลับไปเป็นแม่ที่ปล่อยอารมณ์ปล่อยเหมือนเราปล่อยลมนะคะพี่น้องการที่จะคุยกับลูกปล่อยออกไปก่อนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าเนาะขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องเรา น่าจะหมดเวลา